สอนทำคลิปแมวทำอาหารแบบนี้ ทำยังไง ไปดูกันค่ะ เริ่มแรกนะก็มาตรง Google กด Google นะ กดเสร็จเราก็รอแป๊บหนึ่งนะ กดตรงนี้กดตรงพิมพ์นะ กดตรงพิมพ์นะ เขียนว่า Google AI Studio นะ กดเข้าไป ให้เรากดอันนี้ เดี๋ยว พี่วงให้ดู จำแล้วนะ จำแล้วเอาไปใช้นี่นะ กด เข้ามา แล้วทีนี้ทำยังไงต่อ สมัครให้เรียบร้อย กด go สมัครให้เรียบร้อยนะ อ่ะ นี่ พอเสร็จแล้วเนี่ย มันเนี่ย ก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราไม่ต้องไปกดอะไรนะ ให้เราเนี่ย กดมาตรง กดแป๊บนึง กดตรงนี้ เสร็จแล้ว กดแล้วพิมพ์ว่า แมวสอนทำอาหาร เอารูปยังไม่แมวกาฟิวสอนทำอาหาร ยังไม่ต้องทำมาสอนทำปีก็สมมติเมื่อกี้พี่เอารูป ก็เอาทำไข่ดาว เอารูปยังไม่ต้องทำอะไร กดตรงนี้นะ นี่ถ้าใครออกมาแบบนี้นะก็จะเป็นแบบรูปภาพการ์ตูน แต่ว่าถ้าออกมาแบบนี้ นี่ ตั้งแต่ที่พี่โหลดรูปมาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครเนี่ย อยากทำแบบนี้ก็ทำให้แบบสมจริงสมจริงนะ แล้วก็นี่เลย โหลดแอป นี้ กดตรงนี้นะ กดค้นหา ค้นหาแอป G R G G R O L กด อันนี้คือกดเข้าไป กดมีอัปเดต เราก็อัปเดตนะครับ กดอัปเดตเสร็จ ถ้าเราอัปเดต มันจะได้ อันตัวเนี้ยเราไม่ต้องรอ เราสามารถทำคลิปวิดีโอ AI ได้ไม่จำกัด ถ้าใครอยากได้ก็ นี่ทุกคนก็ต้องไปหาเองนะ เพราะว่าเนี่ยพี่รู้จักแค่ตัวนี้ตัวเดียวตัวฟรีอะที่มันทำรูปที่มันทำคลิปให้ไม่จำกัดอะตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรมั่ง เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกนะ ฟังก์ชัน กดเปิดนะ ฟังก์ชันเนี่ย แต่น้องๆอ่ะต้องสมัครให้เรียบร้อย ฟังก์ชันของมันก็มี สร้างวิดีสร้างวิดีโอ แล้วก็ต่อมา แล้วก็ฟังก์ชันของมันมีอีก เปิดกล้อง โหมดเสียง โหมดเสียงก็คือ เราสามารถไปพากย์เสียงในนี้ แต่ว่าเราสามารถทำให้แบบเป็นภาษาอื่น แต่ว่ามันถ้าเราจะให้มันทำในคลิปอะมันก็จะทำภาษาอะไรมาให้เราไม่รู้ กดอันนี้นะคะเป็นวิเคราะห์เอกสาร อันนี้แก้ไขรูปภาพ ก็นี่ เดี๋ยวพี่แนะนำโหมดเสียงเลย โหมดเสียงเนี่ย มันจะแบบ เป็นประมาณนี้นะ ส่วนถ้าใครบอกพี่ไม่อยากเอาแบบอันนี้ไม่อยากเสียพื้นที่ อันนี้มันแค่ 1 MA เองนะทุกคน เอ MB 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 เองนะทุกคน ใครที่จะโหลดมันโหลดง่ายมากทุกคน แต่ว่าถ้าเครื่องไหนมันไม่รองรับตัวนี้ก็ลองไปหาตัวอื่นดูนะ สวัสดีครับผม